อยากจะให้เป็นแรงบันดาลใจกับน้องๆที่อยากจะเข้าม.ปักกิ่งเข้าม.ปักกิ่งยากไหม
มันก็แอบยากนะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้ยากเกินความสามารถเราเสมอไปนะ
ม.ปักกิ่งอ่ะในบรรดาคนจีนด้วยกันเองอ่ะคือห้ามหันกัน
ใช่ครับ
สาหัสมากแต่ปันอยากรู้ว่าในฐานะของนักศึกษาต่างชาติที่จะมาเนี่ยมันแบบยากง่ายต่างกันไหม
ครับ ถ้าเกิดไปเทียบกับคนจีนเราเทียบไม่ได้อยู่แล้ว เพราะว่าเกาข่าวเขาเนี่ยขึ้นชื่อว่าเป็นระบบการสอบเข้ามหาวิทยาลัยที่แบบยากสุดในโลก10กว่าล้านคนแล้วแบบเข้ามอเป่ยต้าได้เนี่ยมีแค่ไม่กี่คนเท่านั้นเอง
อ่าฮะ
แต่ว่าสำหรับชาวต่างชาติเนี่ยนะครับ
อือฮึ
มันก็จะคนละระบบกัน
อือฮึ
แต่ว่าแน่นอนว่ามหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียงเนี่ยคนก็อยากจะเข้าเยอะ การสอบเข้าเนี่ยเราก็จะไม่ได้ไปแข่งกับคนจีนนะครับ แต่ว่าเราก็จะไปแข่งกับต่างชาติด้วยกัน อยู่ที่ว่าในปีนั้นๆน่ะต่างชาติจะสมัครมอเดียวกันกับเรากี่คน แล้วมหาวิทยาลัยต้องการรับกี่คน มีโควต้ากี่คนอะไรเงี้ยครับ
อยู่ที่แต้มบุญเราในปีนั้นด้วย
อยู่ที่แต้มบุญด้วยครับ
สาธุ
ก็คือถึงเราจะคิดว่าเราไม่เก่งอย่างเงี้ย อาจจะโชคดีบางทีแบบว่าเอ้าคณะนี้สาขานี้คนอาจจะสละสิทธิ์ไปหรือว่าคนสอบน้อยพอดี แล้วเราก็ติดพอดีอย่างนี้ก็มีบ้าง
เค้กเนี่ยเรียนมัธยมที่ประเทศไทยแล้วก็มาเรียนป.ตรีที่ไหนลองพูดให้ฟังหน่อยฮะ
ใช่ครับ ครับ 山西大学ครับ
มันก็ต้องมีช่วงในการแบบเข้าป.ตรีให้ได้นะเล่าให้ฟังหน่อยกันเลย
คือจริงๆแล้วเนี่ยปัจจุบันเนี่ยทุนมันเยอะมากครับพี่ หมายถึงว่ามันจะมีทั้งทุนรัฐบาลจีน
อือฮึ
ทุนขงจื้อทุนเมือง หรือว่าทุนต่างๆ
อืม
นานาเนี่ยมันมีให้เยอะมากอยู่ที่เราจะไป
อืม
search หาเอง สมัยผมเนี่ยมันทุนน้อยมากครับ ตอนแรกเนี่ยผมก็เรียนมหาลัยที่ไทยนั่นแหละครับผมเรียนที่ไทยไปแล้วพอได้ทุนที่จีนคือแบบว่าสมัยนั้นผมมัน10กว่าปีแล้วครับ
อือฮึ
มันก็เลือนลางไปบ้างแต่ว่ามันก็เขาจะให้เขียน study plan
Study plan ก็คือแผนการเรียน
เพียงแค่เขาอยากรู้ทัศนคติของเราเท่านั้นเอง
อือฮึ อือฮึอือฮึ
ว่าเอ้ยเรามีแผนยังไง เมื่อเรามาเรียนถึงที่จีนแล้วแล้วเราอยากจะทำอะไรต่อไป
อือฮึ
แล้วก็ส่งไปสมมติว่าสมัครทุนรัฐบาลจีนไม่ได้โควต้าเต็ม มหาลัยเขาแบบเห็นแบบว่าเอ้ยความพยายามหรือว่าเห็นแบบอะไรบางอย่างในตัวเราเขาอาจจะ offer ทุนอื่นให้เราก็ได้ อาจจะฉันมีทุนเมืองให้เธอนะ
อ๋อโอเคโอเคโอเค
ฉันมีทุนของมณฑลนี้ให้เธอเธอเอาอันนี้แทนได้ไหม
อืมอืมอืม
แบบนี้ครับ
คำถามจากทางบ้านส่งเข้ามาภาษาจีนของเราเนี่ยจะต้องระดับไหนถึงจะเข้าป.ตรี
ถ้าปัจจุบันเนี่ยถ้าที่ผมคุยกับน้องๆมานะครับ ส่วนใหญ่เขาระดับ 5 ระดับ 6 ขึ้นกันหมดแล้วครับ
โอ้
สมัยผมเนี่ย HSK 4 เนี่ยก็เข้าได้แล้ว
อืม
แต่
อืมอืม
ปัจจุบันเข้าใจว่ามี HSK แบบใหม่เข้ามาแล้วใช่ไหมครับเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้มันจะมี HSK ที่เขาพูดว่าจะเป็น1ถึง9แต่ว่า1ถึง6ในปัจจุบันเนี่ยก็ยังคงเป็นปัจจุบันอยู่ยังไม่ได้มีการละเลงใหม่แต่ว่าเขาแค่เพิ่ม7
ใช่ครับ
8 9เข้ามาสำหรับระดับสูงเฉยๆ
อ่า
ตอนนี้ยังไม่มีท่าทีว่า1ถึง6เนี่ยจะละเลงใหม่เมื่อไหร่
ครับ
แต่รู้แล้วนะว่า list คำศัพท์ของชุดใหม่จะเป็นแบบไหนแต่ยังไม่ใช้
ครับ ก็เอาจริงก็ผมว่าถ้าเอาให้ชัวร์สุดอะระดับ 6 เลยครับ ระดับ 6 เลยครับ
ระดับหกเลยครับ
เอ็งนี่มันขั้นเทพนี่หว่า
ระดับ 6
ก็คือเอา6ให้ได้ภายในม.ปลายถ้าคุณคิดว่าคุณเจ๋งจริงคุณต้องทำได้
ใช่ครับ <laughs>